นับจากถึงวันนี้อีก 2 วันก็จะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรี ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะภายใต้การแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับผมสวัสดีครับหมอชลน่านครับ
ค่ะคุณหมอคะจากประเด็นเมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้สังคมเนี่ยกดดันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันที่บอกว่าเอ๊ะจะทำให้ก้าวไกลเนี่ยไปอยู่ในส่วนของฝ่ายค้านหรือเปล่าหลังจากที่ไปหารือกับพรรคการเมืองต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยภารกิจในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเป็นการหารือในระดับไหนแล้วก็เป้าหมายของเราคืออะไรคะ
ต้องขอบคุณสำหรับคำถามครับเป็นการหารือระดับไหนเป้าหมายคืออะไรเนี่ย
ค่ะ
ต้องเรียนด้วยความเคารพครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อไทยต้องเร่งทำงาน หลังจากที่ได้รับมอบภารกิจจากที่ประชุม8พรรคร่วมนะครับ
ค่ะ
ว่าภายใต้การ จัดตั้งรัฐบาลที่มี8พรรคร่วมเราอยู่นะครับ MOU เดิมเราอยู่เนี่ยจะไปหาเสียงเพิ่มเนี่ย จะมีวิธีการอย่างไรที่ประชุม8พรรคร่วมก็มอบว่า8พรรคร่วมบวกกับสวก็ไปคุยกับสวนะ
ครับ
8พรรคร่วมไปคุยกับสสนะครับ ไปคุยกับสสนี่คือโจทย์ยากของเพื่อไทยแล้วเพราะว่า8พรรคเราเนี่ยเราประกาศไปว่าเราอยู่ฝ่ายเสรีประชาธิปไตยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าไปคุยกับสสก็ต้องไปคุยกับพรรคอื่นที่นอกเหนือจากนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สองแนวทางเนี้ยเราก็รับมาการไปพูดคุยเนี่ย เพื่อไปพูดคุยเพื่อหา ดูลู่ทางแนวทางว่า ทั้งสวและสสเนี่ยถ้าจะมาร่วมงานกับเราเนี่ยเขาจะมาได้หรือไม่ ภายใต้เงื่อนไขอะไรมีข้อจำกัดมีข้อเสนออะไรไหม นะครับ แม้รู้ว่าเจตนาที่เขาแถลงการออกไปในแต่ละพรรคแต่ละส่วนเนี่ยที่ผ่านสื่อสาธารณะไปเนี่ยมันก็มีที่ทาง ท่าทีค่อนข้างชัดเจนว่าเขาเนี่ยเขาไม่รับในเงื่อนไขกรณีถ้ามันมีมาตรา112อันนี้คือโจทย์ของเราเพราะฉะนั้นเวลาเราจะพูดคุยเนี่ยก็ต้องเรียนด้วยความเคารพครับ
ครับ อืม
เราเองเนี่ยพอมาเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย เราคิดถึงประเพณีปฏิบัตินะครับเดิมเนี่ยถ้าเราจะไปเชิญพรรคการเมืองมาร่วมรัฐบาลใช่ไหมครับ แกนนำเนี่ยจะต้องไปส่งเทียบเชิญถึงพรรคการเมืองเขา
ค่ะ
อืม
เป็นทางการเลยนะให้พูดง่ายๆให้พี่น้องประชาชนในฐานะที่เป็นผู้เลือกเนี่ยเป็นเจ้าของอำนาจได้รับรู้รับทราบ เราก็คิดหนักว่าถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะตีความว่าเราไปเชิญมาร่วมรัฐบาลใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เปลี่ยนว่าอย่าไปทำอย่างนั้นเลย เราก็เชิญมาที่พรรคเราแต่ขอให้เป็นทางการนะขอคุยกับกรรมการบริหารเขาเลยเป็นการเชิญมาพูดคุยเพื่อมาปรึกษาหารือว่าแนวทางทิศทางของพรรคท่านเป็นยังไงเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลของพวกเรา8พรรคเนี่ย
อืม ฮะ
รับได้ไม่ได้ถ้ามาได้อย่ามาเงื่อนไขอะไรนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำทั้งหมดเราไม่ได้หมายความว่าเราจะไปกดดัน
ครับ
ไปทำอะไรให้เกิดไม่ความไม่สบายใจนะครับมันจำเป็นต้องทำเปิดเผยนะครับถ้าทำลับๆเนี่ยมันก็ลำบาก
คุณหมอครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราทำนะครับ
ฮะคุณหมอครับอย่างที่คุณหมอ
การทำตรงนี้เนี่ยเราต้องการคำตอบครับ
ค่ะ
ครับฮะอย่างที่คุณหมอบอกเองว่า
ต้องการคำตอบว่า ได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ยสวได้กี่คนนะครับสสได้กี่คนแล้วเอาคำตอบเนี้ยมาเข้าสู่ที่ประชุม8พรรคร่วมนะครับนี่คือวิธีการทำงานของเรา
อืม อืมฮะ
8พรรคร่วมก็มาพิจารณากันว่าข้อมูลที่ได้มาทั้งหมด มาพิจารณาการร่วมกันตัดสินกันและจะออกมาอย่างไรได้ขึ้นที่ประชุม8พรรคร่วมครับ
ครับคุณหมอฮะอย่างที่คุณหมอบอกเองว่าคือท่าทีของพรรคต่างๆที่เราเชิญมาคุยเนี่ยมันเขาก็ออกจากค่อนข้างจะชัดเจนมาตลอดอยู่แล้วว่าเขาจะมีแนวทางเงื่อนไขในการทำงานอะไรกันอย่างไรแต่พอเอามาคุยอย่างเงี้ยก็มีหลายฝ่ายกังวลบอกว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยจะเป็นการยืมเสียงของพรรคต่างๆมาเพื่อที่จะมาบอกก้าวไกลไหมว่านี่ไงก็เพราะเป็นอย่างนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลว่าโหวตผ่านได้คุณหมออยากจะชี้แจงประเด็นนี้ยังไงครับ
ค่ะ
คือถ้าจะคิดมุมนั้นเนี่ย การที่พรรคการเมืองต่างๆเขาแถลงการโดยไม่ต้องพูดคุยกับเพื่อไทยมันก็เป็น สิ่งที่บ่งชัดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ฮะ
ตรงนั้นมันก็ชัดเจนตรงนั้นอยู่แล้วพอเขาแถลงการอย่างนั้นนะครับเพื่อไทยก็สามารถขยับต่อได้เพราะเรามีเงื่อนไขคุยต่อไงครับว่า
ค่ะ
ที่คุณประกาศไปเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรที่จะผ่อนปลนแก้ไขได้ไหม
อืม
เช่นการลดเงื่อนไขของมาตรา112มีคุณมีข้อเสนออะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันไม่เหมือนกันนะครับคือเราคุยเป็นทางการกับการที่เขาแถลงการออกมาเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้บ่งว่า มันเหมือนกันเราเองต้องการ หาคำตอบต่อเลยว่า แล้วกรณีถ้าคุณมีเงื่อนไขว่าไม่เอามาตรา112เนี่ย
อืม
ถ้าเกิดไม่มีมาตรา112คุณเห็นอย่างไร
อืม
เราก็จะนำคำตอบเนี่ยมาบอกกับทางที่ประชุม8พรรคไงครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคือถ้าดูในส่วนของบรรยากาศทั้ง 5 พรรคที่เราคุยกันทั้งเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาชาติพัฒนากล้าแม้ว่าจะมี2เสียงแต่ก็ดูเหมือนกับแบบว่าประเด็นเนี่ยมันจะอ่อนมากที่สุดเพราะว่าพรรคอื่นๆเนี่ยก็จะมองว่าถ้าไม่มีพรรคก้าวไกลเขาก็จะไม่ร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลนั่นหมายความว่าคุณหมอมองว่าเอ๊ะชาติพัฒนากล้าอีก2เสียงเนี่ยน่าจะมาเพิ่มเติมในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลด้วยไหมคะหรือว่าจะเอาไปพูดคุยกันยังไงบ้างคะ
ต้องพูดคุยครับเพราะว่า
ค่ะ
เงื่อนไขที่8พรรคร่วมให้เรามาเนี่ย
ค่ะ
เขาให้ไปหารายละเอียดของเงื่อนไขเช่นพรรคชาติพัฒนากล้าบอกว่า
ครับ
ถ้าไม่มีเงื่อนไขไม่แก้112คงไว้เนี่ยเขารับได้เขาร่วมได้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องมาให้เวทีของ8พรรคกับก้าวไกลเขาไปพิจารณาโดยเฉพาะก้าวไกลเขาเป็นเจ้าของนโยบายเนี่ยเขาก็บอกว่าจะให้เขาลดเขาทอน
อืม
ตรงไหนอย่างไรเขาอยากได้ทราบรายละเอียดไงครับ
ค่ะค่ะ
ฮะ
รายละเอียดของแต่ละข้อเสนอเพื่อเขาจะได้ไปดูว่ามันเป็นไปได้ไหมในการพิจารณาในที่ประชุมพรรคเขาตอบอย่างนั้นไงครับมันก็ต้องมา
ค่ะ
อ่ะอย่างนี้
เข้าร่วมที่ประชุมครับ
ฮะคุณหมออย่างนี้เราเห็นแล้วว่าคือตอนนี้ พรรคที่เราเชิญมาคุยอย่างที่บอกไปวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่มีจุดยืนเหมือนกันแล้วก็แถลงไม่แตกต่างจากในส่วนที่เขาเคยมีการพูดคุยก่อนหน้านี้แถลงก่อนหน้านี้อย่างนี้คุณหมอถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยแล้วเสียงสวเราก็ยังไปซาวเสียงอยู่27เนี้ยยังจะมีการโหวตอยู่ไหมครับเอาอย่างนี้ก่อน ถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้อยู่
คือเราพยายามทำงานให้ถึงที่สุดครับ
ครับ
ค่ะ
พยายามทำงานให้ถึงที่สุด27ได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ยก็ขึ้นกับว่าวันพรุ่งนี้ครับที่เราเอาเข้าที่ประชุม8พรรคร่วมว่า
ค่ะ
ข้อสรุปเราออกมาเป็นยังไงครับ
อืมค่ะ
มันก็จะส่งผลถึงการประชุมวันที่27ด้วย
คืออย่าง
แต่เห็นหลายฝ่ายเขาก็เสนอเลื่อนมานะครับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ฮะ
ใช่ค่ะก็อย่างสวบางส่วนอย่างคุณสมชายแสวงการเองก็บอกว่าถ้ายังไม่พร้อมก็ขอเลื่อนกันไปก่อนจากวันที่
อืม
27 กรกฎาคมก็อาจจะเป็นในส่วนของสิงหาคมทีนี้สอบถามในส่วนของเสียงของสวกันบ้างคุณหมอให้สัมภาษณ์บอกว่าก็มีการส่งคณะพูดคุยเจรจากันไปตัวคุณหมอเองก็ได้มีการไปพูดคุยกับสวพอจะเปิดเผยรายละเอียดเบื้องต้นได้ไหมคะว่าหลังจากที่ไปพูดคุยกันไปแล้วได้เสียงมาสักประมาณเท่าไหร่ณขณะนี้ค่ะ
ครับ
ในส่วนของผมที่ผมไม่ได้ทำหน้าที่นี้เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เพราะเรามอบภารกิจให้กับทีมเจรจาของเราไปทำงาน
ค่ะ
ของผมจะทำหน้าที่หลักในแง่ของเจรจากับพรรคการเมือง
อืม
แต่ว่าในส่วนที่ผม สามารถพูดคุยสอบถามท่านสวนะครับที่เรารู้จักกันสนิทกันเนี่ย ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับต้องขออนุญาตว่าต้องไม่เปิดเผยชื่อท่านนะครับเดี๋ยวท่านจะเสีย
อืม
ค่ะ
หาย
ฮะ
ได้ค่ะ
ท่านเองก็ตอบผมครับบอกว่าท่านยังมีจุดยืนเหมือนกับวันที่13นะครับถ้ามันมีอะไรไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของ112นะครับมีอะไรที่ไปกระทบความมั่นคงของสถาบันเนี่ยท่านก็ยังมีจุดเดิมมีจุดยืนเดิมอยู่นะครับอันนี้คือคำ
อืม ฮะ
ค่ะ
ตอบครับ
เอ๊ะคุณหมอฮะ
แต่ถ้าวันนี้ก้าวไกลประกาศบอกว่าถอย112แล้วคะ
อืม
ทางสวก็น่าจะโหวตให้ไหมคะถ้าเรามองแบบนี้แล้วอะค่ะ
ก็ อันนี้ต้อง ดูเป็นคนๆครับ
อืมค่ะ
เพราะบางคนก็มีเงื่อนไข มากกว่า112เหมือนกับ
ค่ะ
ฮะ
พรรคการเมืองนะคล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน
อืม
ครับอย่างนี้คุณหมอมัน
บางคนก็มีเงื่อนไขเฉพาะ112อันนี้นะครับเราก็ต้องมาดูรายละเอียดครับ
แต่ว่าเหมือนกับ ตอนนี้มัน เหมือนจะไปกันต่อถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีเงื่อนไขเดิมๆที่มาตั้งเนี่ยดังนั้นโอกาสที่มันจะพลิกข้ามขั้วเราพูดถึงในอนาคตคุณหมอว่าตอนนี้ยังมันอยู่ที่8 MOU เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอฮะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยไปต่อไม่ไหวเห็นมีข่าวบอกว่าอาจจะส่งไม้ต่อไปถึงพรรคอันดับ3อย่างภูมิใจไทยคุณหมอว่าไงฮะ
คือนั่นคือแนวทางนะครับที่เป็นแนวทางทั่วไป
ฮะ
แนวทางทั่วไปผมก็บอกว่ามันมีผู้เสนอทำนองนี้มานะผมก็บอกซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกในมุมของเราเพราะเราเองเนี่ย
อืม ครับ
เรายังยึดมั่นเสียงประชาชน27ล้านเสียงนะ
อ่า
แล้วมันมีการแบ่งฝ่ายกันชัดเจนไปแล้วเนี่ยการจะส่งไม้ต่อไปเนี่ยมันคงจะลำบากอะ
ครับ
อืม
อืมงั้น
มันคงจะลำบากใช่ไหมครับถ้าส่งไปเนี่ยใครเป็นนายก
ฮะ
ก็ต้องฝากเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
มันก็ต้องคิดหนักตรงนั้น ก็เลยไม่พูดถึงในประเด็นนั้นนะมันเป็นทางเลือกแต่เราไม่คิดถึง
อืม
นะครับเราไม่คิดถึงครับ
ค่ะ ค่ะงั้นถามเลยแล้วกันค่ะวันพฤหัสบดีนี้ที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยสรุปแล้วหรือยังคะว่า
ครับ
จะเสนอใคร
ใคร
ถามว่าสรุปแล้วหรือยังเนี่ยอ๋อตัวแคนดิเดตเราเตรียมไว้อยู่แล้วครับเราจะประชุมพรรควันที่ 26นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋
อืม
แต่ว่า
อ
ฮะ
จะได้เสนอวันที่27หรือไม่ก็ ขึ้นกับ ที่ประชุมของสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดว่ามีการเลื่อนออกไปไหมเพราะเหตุผลการเลื่อนเนี่ย มันมีหลายเหตุผลนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
มันมีหลายเหตุผลหนึ่งเนี่ยแน่นอนเกิดจาก8พรรคร่วมเรามีข้อมูลให้กับทางท่านประธานอย่างไร สองทางวุฒิสภาเขาเห็นอย่างไรสาม10พรรคร่วมเขาเห็นอย่างไร เกิดวุฒิและก็10พรรคร่วมเขาเห็นว่ามันสถานการณ์ดู มันไม่ค่อยสอดคล้องเหมาะสมนะสมาชิกหลายส่วนหลายฝ่ายก็ต้องอยู่ในพื้นที่เพราะมีงานสำคัญในวันที่28ใช่ไหมครับเขาอาจจะ
อืม
ค่ะ
ฮะ
ขอว่า เสียงข้างมากสองฝ่ายแล้วเห็นอย่างนี้ท่านประธานอาจจะมีนิจฉัยให้เลื่อนไปก็อย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็ต้องรับ
อืม
ครับ
ตรงนั้น
ครับคุณหมอท้ายสุดแล้วฮะอยากถามว่าถ้าเกิดว่าในประเด็นนี้ไปกันต่อไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าจะข้ามขั้วเราก็ยังไม่คิดและอีกมุมหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดยังจับกันอยู่ใน8พรรคเดิมเนี่ยแล้วรอจนกว่าสวจะหมด10เดือนแล้วก็โอ้ไม่ทันหรอกรัฐบาลรักษาการยังไม่ข้อจำกัดในการทำงานหลายๆอย่างแนวทางนี้คุณหมอ
ครับ
เริ่มเอากลับมาคิดบ้างไหมครับหรือว่ายังไงก็ต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ต่อครับ
มันก็เป็นข้อเสนอเราก็เอามาคิดครับแต่ว่า
ครับ ฮะ
ความคาดหวังนะครับของผู้เสนอว่ารอ10เดือนและหลังจากนั้นจะได้สิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
เขาคาดหวังอย่างนั้นแต่ในมุมของเราเราคิดทุกมิตินะครับว่าจริงหรือมันจะได้สิ่งที่ดีที่สุด
อืม
หนึ่งนะครับ จริงหรืออะไรคือคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ สองขณะที่เรารอ10เดือนเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเราเองอยู่ภายใต้ระบบเสียงข้างมากของสมาชิกรัฐสภานะครับ
ค่ะ
312เราเป็นเสียงข้างน้อยอยู่นะครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมฮะ
312เราเป็นเสียงข้างน้อยเขามีมากกว่าเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะคิดจะทำอะไรขณะที่เราไม่คิดไม่ทำเนี่ยย่อมเป็นความชอบธรรมที่เขาทำได้นะครับ
อืม
เขาสามารถเลือกนายกได้นะครับ
เลือกนายกได้แต่ไปทำงานต่อลำบากอยู่เหมือนกันนะฮะคุณหมอถ้ามุมมองมุมนั้นก็เป็น
จัดตั้ง แน่นอนครับในสิ่งถ้าเขาเลือกนายกได้เนี่ยเขาไม่ยอมให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรอกครับเขามีวิธีการ
ฮะ
ค่ะ
อยู่แล้วครับที่ทำให้เขาเป็นเสียงข้างมาก
อืม ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะคุณหมอคะ
การเมื
ชัดเจนครับ
องไม่ตรงไปตรงมานะครับมันมีวิธีการ
ฮะ
ค่ะ
หลายอย่างเพราะฉะนั้นการคิดต้องคิดรอบด้านครับ ถ้าเรายังอยู่ระบบเสียงข้างมากคนหนึ่งคนคิดแม้จะเป็นความคิดที่ดีเลิศนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็
ค่ะ
อืม
นำสู่ปฏิบัติไม่ได้
เอ๊ะคุณหมอคะวันนี้
ความคิดที่แย่ๆนะครับความคิดที่แย่ๆมากๆแต่เสียงข้างมากเขาเอาเนี่ยมันก็ยังต้องนำมาปฏิบัติเลยครับเช่น
ค่ะ
การโหวตว่าการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นญัตตินะครับที่ตีความกันนะ
ครับ
ค่ะค่ะ
เห็นไหมเสียง
ค่ะ
อ่า
ข้างมากตีความเราก็ต้องยอมเลยครับ
ฮะ
ค่ะ คุณหมอคะวันนี้เนี่ยจะมีการแถลงข่าวในส่วนของที่ไปหารือกับสวด้วยไหมคะความชัดเจนในตรงนี้ยังไงบ้างคะ
เรากำลังประมวลอยู่ครับว่า
ค่ะ
ในส่วนของคือการแถลงข่าวในส่วนของเพื่อไทยเนี่ย
อืม
กับ ในส่วนนี้ก็อาจจำเป็นต้องบอกต้องกล่าวครับว่าได้มาเท่าไหร่อย่างไรแล้วก็
ค่ะ
ส่วนของสวท่านเองท่านก็ออกแถลงข่าวในตัวท่านเราก็มาประมวลกันครับเราคงไม่ได้เชิญท่านมา แถลงข่าวร่วมนะครับเพราะว่ามันเป็นการละเมิดหน้าที่และอำนาจท่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ
อืม
เราเพียงแต่ไปประสานงานขอความเห็นท่านมาแล้วนำมาตอบท่านเองครับ
เดี๋ยวรอความชัดเจน ครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับด้วยความขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของประเด็นเสียงของสวเดี๋ยวต้องดูกันนะคะว่าถ้าไปหารือกันไปแล้วที่เขาบอกว่ามีทีมคณะเจรจาตัวคุณหมอเองก็ได้มีการพูดคุยกับสวที่เคยรู้จักมาคุ้นกันเนี่ยนะก็ยังไม่ได้บอกว่ากี่คนที่จะมีเสียงสนับสนุนเท่าไหร่ก็ต้องดูว่าถ้าจะแถลงข่าวแล้วเนี่ยท่าทีจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ที่แน่ๆการหารือทั้งสวและสสเองก็จะมีการพูดคุยกับ8พรรคการเมืองที่มีการทำ MOU ก็คือในวันพรุ่งนี้นั่นเอง
ครับส่วน 27 นี้
ค่ะ
จะมีการเสนอให้โหวตได้หรือไม่จะมีญัตตินี้หรือเปล่าเดี๋ยวคงต้องรอดูเพราะว่ายังส่งสัญญาณมาหลายๆสัญญาณเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้ายังไม่พร้อมก็เลื่อนไปก่อนไหมนะครับหรือว่าแม้แต่กระทั่งในสิ่งว่าเอ๊ะถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อวันที่
ค่ะ อืม
19 ที่ผ่านมาล็อกที่โดนไว้จากมติของสภาเสนอชื่อซ้ำไม่ได้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะมีผลด้วยว่ามันจะขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่อันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อ
ค่ะ ใช่ค่ะคือ 27 กรกฎาคมนี้ติดตามกันประเด็นสำคัญโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่2นะคะต้องดูว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อน
ครับ ฮะ อืม
2 ก็คือเรื่องของการแก้ไขมาตรา 272 ปิดสวิตช์สวไม่มีส่วนในการที่จะเสนอโหวตนายกรัฐมนตรีนั่นเองมี 2 ประเด็นด้วยกัน
ใช่
27 กรกฎาคมนี้แต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่
ครับ